อย่าเซล,ลผมหน้าม้าหนูมันไม่น่ารักหรอคะไม่ถูกใจหรอ <c oughs> ห,หลังจากที่ลิซ่าได้ไปออกรายการที่เมืองจีนก็ยิ่งทำให้เธอนั้นเป็นที่นิยมขึ้นไปอีกและสิ่งหนึ่งที่เป็นเอกลักษณ์ของเธอที่ชาวจีนพูดถึงเป็นอย่างมากก็คือผมหน้าม้านั่นเอง ตอนนี้ที่จีนกำลังเป็นกระแสอย่างมากฟีเวอร์มากๆทรงผมแบบลิซ่าแต่งหน้าแบบลิซ่าแต่งตัวแบบลิซ่าเต้นคอเวอร์เพลง Yes o okay. k ถูกพูดถึงเยอะมากๆในเว่ยป๋อแล้วก็มีคนมาโพสต์รูปทำวิดีโอเกี่ยวกับตัวเธอเต็มไปหมดก็เรียกได้ว่าเธอนั้นเป็นคนเดียวที่เห็นหน้าครั้งเดียวก็จำได้เลยว่าคนนี้แหละคือลิซ่าแบล็คพิง ถามว่าฟีเวอร์มากแค่ไหนเป็นที่นิยมมากแค่ไหนก็มีบทความดีๆจากเมืองจีนผมก็จะอ่านให้ผู้ฟังได้รับทราบกันนะครับว่าเขาเขียนไว้อะไรบ้างเขียนได้ดีมากเลยล่ละไม่ว่าคุณจะชอบเคป๊หรือไม่ก็ตาม b l c c k พิงก็กลายเป็นชื่อที่หลีกเลี่ยงไม่ได้พวกเธอพาเคป๊จากเอเชียไปทั่วโลกทำลายสถิติใหม่ๆในโลกโซเชียลเป็นว่าเล่นพวกเธอนั้นมีทั้งความสวยงามความเท่ และสเสน่ห์ที่แม้แต่ผู้หญิงด้วยกันยังหลงไหลพวกเธอประกาศสักดาว่าเป็นผู้หญิงที่มีอิสระภาพในโลกปัจจุบันศิลปินสาวที่ทันสมัยกลุ่มนี้ทำให้เกิดมรสุมขึ้นในโลกไม่ใช่แค่เป็นสมาชิกต่างชาติคนเดียวในกลุ่มแต่ลิซ่ายังเป็นศิลปินต่างชาติคนแรกของ YG Entertainment การมีตัวตนของเธอไม่ใช่แค่การบ่งบอกถึงความทะเยอทะยานของวงการเคป๊อที่จะยกะระดับไปสู่เวทีโลก แต่ยังทำให้แฟนๆชาวต่างชาติรู้สึกมีความผูกพันทางอารมณ์อย่างแน่นแฟนลิซ่าเกิดมาเพื่ออยู่บนเวทีรูปร่างหน้าตาของเธอการเต้นการแรปมันเป่งประกายเหมือนดวงดาวที่ส่องแสงไปทุกหนทุกแห่งบางครั้งก็เป็นลิซ่าสุดฮอตบางครั้งก็เป็นสาวหน้ารักสดใสบางครั้งก็เป็นน้องเล็กสุดทะเลนและหน้าเอนดูของกลุ่มแบล็คพิงก์ ลิซ่านั้นเริ่มเรียนเต้นตั้งแต่อายุยังน้อยมันนานมากแม้จนกระทั่งตัวเธอเองก็ยังไม่สามารถจำได้ว่าเริ่มหลงไหลาการเต้นตั้งแต่เมื่อไร่สำหรับเธอนั้นเวทีเป็นเหมือนงานอดิเรกและสิ่งที่น่าสนใจและยังเป็นความสนุกสุขส่วนตัวแม่ลิซ่ากล่าวว่าตอนที่ลิซ่ายังเด็กนั้นครอบครัวได้ตั้งวงดนตรีขึ้นและลิซ่ามาจะแอบเอาไม้มาตั้งและร้องเพลงอยู่คนเดียว พอคุณแม่เห็นแบบนั้นก็พาลิซ่าไปเรียนเต้นและร้องเพลงนี่น่าจะเป็นจุดเริ่มต้นของโชคชะตาของเธอนั่นเองตอนที่ลิซ่ายังเด็กนั้นเคป๊อปก็เป็นที่นิยมในประเทศไทยอยู่แล้วเพราะสนใจการเต้นตั้งแต่เด็กลิซ่าเลยหลงไหลเคป๊อปไปเองโดยธรรมชาติและฝันอยากจะเป็นศิลปินเคป๊อปทุกคนต่างมีความฝันอยากจะเป็นดาราทั้งสิ้นตั้งแต่เด็กแต่มีไม่กี่คนเท่านั้นที่จะสามารถทำความฝันนั้นให้ได้กลายเป็นจริง ลิซ่านั้นเริ่มเรียนร้องเพลงถึงวันละห้าหกชั่วโมงด้วยกันการฝึกซ้อมเหล่านี้ได้เปลี่ยนแปลงความคิดของเธอเธอรู้ลึกๆในใจว่าความฝันนั้นไม่ได้อยู่ไกลเกินเอื้อมอีกแล้วในช่วงเวลาที่ YG จัดออดิชั่นในประเทศไทยทั้งความปรารถนาที่จะเป็นไอดอลบวกกับความชื่นชอบที่มีต่อ Big Bang และ t ว e นวัลิซ่าจึงตัดสินใจไปสมัครออดิชั่นและไม่อยากจะเชื่อตัวเองว่าเทพีแห่งโชคชะตานั้นจะเข้าข้างเธอ ทุกครั้งที่เธอนึกถึงความทรงจำนี้เธอยังคิดว่ามันเป็นเรื่องเหลือเชื่อจริงๆเธอเติบโตมากับครอบครัวที่อบอุน่นพ่อแม่ของเธอนั้นเป็นผู้ที่เข้มแข็งและอยู่เบื้องหลังความสำเร็จของเธอนะครับนั่นก็เป็นบทความดีๆนะที่ผมหยิบมาให้ท่านผู้ฟังได้รับรู้กันสำหรับใครที่สงสัยว่านี่จะจสารฉบับนี้อะไรก็คือไนล่อนไชน่าหรือว่าไนล่อนประเทศจีนนั่นเองนะครับใครสนใจก็ลองไปสั่งออนไลน์ดูนะครับ